ดวงปี สองพันยี่สิบหก ราศีเมษ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่คนเกิดราศีเมษจะได้กลับมายืนอยู่แถวหน้าของชีวิตตัวเองอีกครั้ง หลังจากหลายปีที่อาจรู้สึกเหมือนเดินฝ่าหมอก ลังเล เหนื่อย หรือถูกสถานการณ์บีบให้ชะลอ ปีนี้คือช่วงเวลาที่ไฟในตัวคุณค่อยๆลุกขึ้นมาใหม่อย่างมั่นคง ภาพรวมทั้งปี ราศีเมษเป็นราศีแห่งการเริ่มต้น กล้า กล้าลุย และไม่ชอบรอ แต่ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้สอนให้คุณวิ่งเร็ว มันสอนให้คุณเดินให้ตรง ทุกการตัดสินใจในปีนี้จะมีผลยาวไกลกว่าที่คิด ถ้าคุณเลือกด้วยสติไม่ใช่อารมณ์ ชีวิตจะพาคุณไปไกลกว่าที่เคย การงาน เรื่องงานของราศีเมษในปีนี้เด่นเรื่องโอกาสใหม่ คุณอาจได้รับข้อเสนอ โปรเจกต์ใหม่ หรือบทบาทที่ท้าทายกว่าที่เคย นี่คือปีที่เหมาะกับการเริ่มต้น การเปลี่ยนงาน หรือการเปิดทางของตัวเอง แต่สิ่งสำคัญคือ อย่ารีบตัดสินใจเพราะความอยากพิสูจน์ตัวเอง เลือกงานที่ใช่ระยะยาว ไม่ใช่แค่เร้าใจชั่วคราว การเงิน การเงินของราศีเมษในปีนี้สัมพันธ์กับการงานโดยตรง ยิ่งคุณกล้าลงมือ รายได้ก็ยิ่งตามมา แต่ปีนี้ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชค หรือการใช้เงินตามอารมณ์ วางแผนก่อนใช้ แล้วคุณจะไม่สะดุดระหว่างทาง ความรัก ความรักของราศีเมษในปี สองพันยี่สิบหก เป็นเรื่องของการเติบโต คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ดึงศักยภาพในตัวคุณออกมา ไม่ใช่แค่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้น คนมีคู่ต้องเรียนรู้การฟัง ลดความใจร้อน และเดินไปพร้อมกัน ไม่ใช่นำกันฝ่ายเดียว สุขภาพและจิตใจ ราศีเมษมักใช้พลังเกินขีดจำกัด ปีนี้ต้องระวังอาการล้า อักเสบ หรือพักผ่อนไม่พอ ออกกำลังกายได้ แต่ต้องรู้จักพัก จิตใจต้องการความสงบมากกว่าความเร้าใจ ครึ่งปีแรก มกราคมถึงมิถุนายน ครึ่งปีแรกคือช่วงของการตั้งหลัก โอกาสเข้ามาแต่ต้องคัดเลือก อย่ารับทุกอย่าง เพราะคุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ครึ่งปีหลัง กรกฎาคมถึงธันวาคม ครึ่งปีหลังคือช่วงที่ผลลัพธ์เริ่มชัด งานเดินหน้า เงินนิ่ง ความรักมั่นคงขึ้น นี่คือช่วงที่คุณจะรู้สึกว่า สิ่งที่เลือกไว้ถูกต้องแล้ว สรุปท้ายคลิป ดวงปี สองพันยี่สิบหก ของราศีเมษไม่ใช่ปีแห่งความหุนหัน แต่เป็นปีแห่งพลังที่มีทิศทาง เมื่อคุณใช้ไฟในตัวควบคู่กับสติ คุณจะไปได้ไกลและไปได้อย่างภาคภูมิใจ